ลงไปดูได้นะไปสุกข้างนอกมันเหนื่อย
อืม
หายใจไม่เต็มปอด
โอ้ไม่ทันมองน้ำ เฮ้ย หมดแล้วเก็บแรงไว้ วิ่งหน้าสักแป๊บนึงก็ลงมาใหม่
<laughs>
นี่ส่งแม่นด้วย ยิงโอ้โห บอลเบาไปหน่อยนะพี่เนาะ โด่ง แต่ก็ดีนะประตูไม่เจ็บตัวเท่าไหร่
พรุ่งนี้ตื่นตี 4เข้างานตี 5เลย
อะไรพี่ตี 4
ตื่นตี 4เข้างานตี 5
อ๋อโหต้องรีบนอนเนาะ
นอนไม่ค่อยหลับเคยนอนเวลาเที่ยงคืน หลับเที่ยงคืน
เฮ้ยแต่เหนื่อยอย่างนี้ก็น่าจะหลับง่ายนะพี่ หรือว่าไม่ได้ผลเลย
ก็ล้าอยู่ไม่กว่าจะหลับ
4 ชั่วโมงไม่ไหวนะพี่ เพลียนะ
เพลียครับ
กินกาแฟช่วยเอาเหรอ
ครับกาแฟลิโพ
โอ้โห
ทีนี้มาออกกลางคืนอีกทีนี้ มันเป็นวัฏจักรอยู่เนี้ย ถ้าไม่กินก็ง่วงทั้งลิโพทั้งกาแฟ
ลิโพเลยเหรอ โอ้โห ดีดเลยนะ
สองขวดสองขวดไม่อยู่ก็กินจนชินเลยบางทีก็มีสาม มีอยู่ในกระแสเลือดลิโพสองกาแฟหนึ่ง
ลิโพเหรอพี่ อ๋อ อืม มันนี่เนาะกระตุ้นไอ
มันกินจนชินชาไป
หัวใจเนาะเต้นเร็วเนาะใช่ปะ
แรกๆเนี่ยกาแฟได้กินไม่ได้เลยใจสั่น
อืม ขนาดนอนตี 1:30ตื่น6 โมงเช้ายังเพลียเลย
แต่พูดถึงว่ายิ่งสภาพอากาศอย่างเงี้ยยิ่งเป็นอันตรายนะ
อืม
มันน็อกได้ง่ายประเด็น
ครับ ต้องรู้ตัวเองนะ
ขนาดเราแคดดี้อะแคดดี้เป็นลมคาสนามเลย ตากแดดอยู่
อืม
4 ชั่วโมง
อืม
กินเหล้ากันอะกินเหล้าแล้วนอนน้อยแล้วพากันมาลงรอบ ขนาดว่าโดนแดดประจำประจำ
ไอ้เนี่ยพี่ที่ ข่าวที่รถกระบะขนผักยางระเบิดอ่ะ เห็นว่าเพราะว่าพื้นถนนมันร้อนนะอุ้ย30 กว่าคันแล้วนะ
โอ้
ที่อุบัติเหตุอ่ะ
ผมว่ายางมันไม่ได้สมรรถภาพนะยางมันเหมือนว่าดอกยางมันจะไม่เหลือแล้ว
หรือ มันขี่เร็วด้วยอ่ะพวกเนี้ยขี่เร็วแล้วไม่พักรถนะพี่
ครับ
ขี่ยาวอ่ะพวกเนี้ย
ถนนมันร้อนแล้วด้วย
เออร้อนด้วย
อุณหภูมิในยางรถข้างในด้วยเอ็น
ใช่พี่
องค์ประกอบหลายๆอย่างก็เลยทำให้บางคนมันลืมคิดเรื่องนี้ไปไงอย่างเงี้ย
โอ้ หลาย เออหลายคันเลยนึกว่าคันนั้นคันเดียวนะ ฟังข่าวเนี่ยโอ้โหจริงนะ เอ้าเตอร์เป็นไรอ่ะ จับบอลไม่ค่อยอยู่เลยอะมันเด้งเนาะ หรือผมคิดไปเองไม่รู้
สนามแข่งมีส่วน อุ้ย
เตอร์เป็นไงอย่าฝืนอย่าฝืน
เจ็บต้นเจ็บต้น
ให้พี่เขาลงแทนไหม
มันได้เนี่ย
โอ้โหย ยังมีไว้
ซ้ายขวาซ้ายขวา
อืม
ไงล่ะ
เน้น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  ขออีกลูกขออีกลูก อืม
ออกหลัง ไปอีกลูกนึง